อืมสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว deck อีกหนึ่ง deck ครับ ที่หลายๆคนบอกว่าไม่น่าจะเล่นได้ แต่กับผมเล่นได้ครับ deck เกียร์ Chronicle ที่ไม่ใส่ Chronojet Dragon กับ Chronofang Tiger ครับ เรามาดูซิมีอะไรบ้าง มาเริ่มต้นที่เกียร์สามเลย เกียร์สามเริ่มด้วยคนนี้สี่ใบครับ Pulsar Drastic Colossus สี่ใบ เป็นเกียร์นักษัตริย์ Pulsar Frescent Dragon Pulsar Posit Chief Pulsar Optimacy Ox ใบนี้หลายๆคนรู้จักแล้ว ที่ว่าบวกพลังตาม G Zone ใบละพัน แล้ว blast แล้วบวกได้อีก อันนี้ก็ skill Counter Blast หนึ่ง Counter Blast หนึ่งนี่คือ จั่วการ์ดหนึ่งใบก่อน ค่า cost มันคือ bind ตัวมันเองในสภาพหงาย จั่วการ์ดหนึ่งใบก่อน จากนั้นค่อยค่อย bind ค่อย bind การ์ดใน drop zone ของคุณหนึ่งใบ ในสภาพหงาย ใบนี้ครับ อ่า ก็เหมือนเดิมครับ ตีฮิตครับ Counter Blast เผ่านักษัตริย์ในในใน damage zone ครับฝั่งข้ามเลือกเลือกเตะหนึ่งใบครับถ้าฮิตนะครับ ใบนี้ตัวพระเอกของเรา บางคนเรียกเกียร์ลูกตุ้ม คนเรียกเกียร์ลิง บางคนเรียกเกียร์ปู บางคนเรียกเกียร์ยักษ์นะครับ ก็คือเมื่อเมื่อ ride ลงมาปุ๊บ ก็ทิ้งมือทิ้งมือหนึ่งใบ จากนั้นเปิด top deck สามใบ แล้วก็ทิ้งหนึ่งใบ จากนั้น จากนั้นเอาสองใบ เลือกสองใบมาหนึ่งใบเข้า bind zone อีกใบขึ้นมือครับ ไว้เร่ง bind ได้ นี่คือเกียร์สามนะครับ ส่วนเกียร์สองนะครับ พื้นฐานครับ จะเอาเกียร์ แซด ที บี ใบไหนก็ได้ครับ อ่า Chrono Spin Serpent ครับ งูยืนหมื่น กันโดนแห่ต้นเกม ใบนี้ครับ เอาไว้ bind ต้นเกมได้ครับ บางทีปลายเกมก็ bind ได้ครับ Pulsar Revive Tiger ครับเขาจะเมื่อลงมา counter blast หนึ่งเลือก rest เพื่อนที่เป็น rear guard หนึ่งใบ จากนั้น bind top deck หนึ่งใบ ถ้าเป็นเกียร์นักษัตริย์ ไอ้นักษัตริย์กาลเวลาได้จั่วหนึ่งบวกสองพันด้วยนะ ต้นตีต้นเกมได้ ใส่สองก่อน บางคนใส่สามก็แล้วแต่เขาลูเกิลเลยครับ ก็เมื่อเช็คเจอเกียร์สามก็แค่ว่าจับตัวมัน Time Leap การ Time Leap คือการเข้า bind zone นะครับ แล้วก็เรียกเพื่อนเกียร์สามมาหนึ่งใบ จากกองแล้วก็สับ deck ตัวนี้อย่าลืมครับ skill ข้างบนครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็นเผ่านักษัตริย์กาลเวลาบวกสองพัน เพราะฉะนั้นถ้า van เรายืนเกียร์สองหรือ van ยืนเกียร์สามก็ตามครับ ตัวนี้โจมตีบวกสองพันทันที ลิงครับใบนี้ ใบนี้ครับเมื่ออยู่ใน bind zone ครับ soul blast หนึ่ง call ลงมาช่องช่อง rear guard ก็คือ skill active นี้ไม่ต้องรอ จี บี ครับ แต่ skill ข้างล่างครับ auto จี บี ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำเข้าสู่ bind zone ในสภาพหงาย คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ พูดง่ายถ้ามันโดน bind จากมือหรือจากอะไรก็ตาม จาก drop zone อะไรก็ได้ blast หนึ่งจั่วหนึ่ง ใบนี้ตีปุ๊บก็บายตัวเองครับ บวกพลังตามตามนักกษัตริย์ในสนามใบละสองพัน จบการต่อสู้ก็บายทิ้ง เลโก้เกรดสองก็เหมือนเดิม boost ปุ๊บสามารถเรียกสามกับหนึ่งจาก bind zone ได้ เขาบอกว่า สาม เกรดสามและหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเทคเขาแก้ไขแล้วจะสามตัวเดียวก็ได้จะหนึ่งตัวเดียวก็ได้ หรือสามกับหนึ่งก็ได้ บางคนใส่สองคนใส่สามแล้วแต่ใบนี้ก็ เห็นเพื่อน ที่ลงช่อง rear guard ไม่ใช่ลงจากมือ ก็คือลงจาก top deck ลงจาก bind zone ก็ได้ หรือมาจาก drop อะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้บวกหมื่นทั้ง turn ครับ สองคนนี้คล้ายๆกัน คนนี้บวกเมื่อเมื่อ van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่านักกษัตริย์การเวลาบวกสองพัน ตัวนี้เป็น continue ครับ skill คือถ้าสมมุติเป็นฝ่าย turn ฝ่ายข้ามก็บวกสองพันตลอดครับ แล้วก็แต่มันมีหมายเหตุข้างล่างว่าวงเล็บนับรวมเผ่าของ Heart ด้วย สมมุติว่า van เกรดสี่ไม่ใช่ไม่ใช่นักกษัตริย์แต่เกรดสาม Heart เป็นเป็นนักกษัตริย์ก็ก็บวกสองพันเหมือนกัน ใบนี้ครับ ต่อจำนวนการ์ดหงายหน้าใน bind zone ของคุณที่มีที่มีเกรดแตกต่างกันหนึ่งใบ unit นี้ได้รับ สองพัน หมายความว่าถ้ามีเกรดศูนย์ก็บวก สองพัน มีเกรดหนึ่งด้วยก็บวก สี่พัน มีสอง มีสามด้วยก็บวก แปดพัน ตัวนี้ skill con ครับ บวกตลอดครับ turn แบ่งข้ามก็บวกครับ อ่าส่วนเกรดหนึ่งนะครับ พี จี นักกษัตริย์ครับอัลก้าใส่สี่ครับ ทุกคนรู้ จี บี สอง ครับ บายตัวมันเองกับ trigger unit เอามันขึ้นมือได้ตอน จี บี สอง นะครับ ใบนี้ครับหงาย dam ครับ เมื่อมีเกรดสี่ลงมาปุ๊บ สามารถ soul soul blast ได้ soul blast แล้วก็ นำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดแล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบใน drop zone ไปกองการ์ดกับมัน แล้วก็ counter charge พูดง่ายเอาไว้หงาย dam เอาการ์ดใน drop zone เปลี่ยนเข้ากอง ใบนี้ครับเมื่อถูก boost ครับบวกพลัง สองพัน ตาม นักกษัตริย์ในสนามครับ เพื่อจบการการการ boost ก็เอาเข้า bind zone ครับ หรือจะไม่กดเทคก็ได้แล้วแต่ วันนี้รู้กันอยู่ครับ ทิ้ง stride ของ แซด ที บี กระต่าย ทุกคนรู้อยู่แล้ว เอาไว้กันพวกเผื่อพวกพวกตีหลาย wave ส่วนคนนี้ครับก็ใน turn คุณ unit นี้บวกพันตามจำนวนเผ่านักกษัตริย์กาลเวลาที่หงายหน้าอยู่บน bind zone คือ deck เนี้ยมัน bind zone มันเยอะอยู่แล้วแหละ คือไม่เราไม่ติดเราไม่ติด จี บี ด้วย คือว่าก่อน stride ก็ตีได้ ตีหมื่นสามหมื่นสี่ก็แล้วแต่ได้ ใบนี้ครับก็เหมือนที่รู้หรือจะดูนี้ก็ได้ปุ๊บโชว์เกรดสามทิ้ง ทิ้งทิ้งมือใช่ไหมหนึ่งใบแล้วก็เรียกเกรดสามนี่ใบนี้อยู่ใน deck นะก็เรียกใบนี้มาก็ได้ สารพัดประโยชน์ ตอนนี้เกรดศูนย์ครับ เกรดศูนย์เราตัวเริ่มคนนี้ครับ เมื่อเข้าสู่ ride phase ครับ โชว์เกียร์โคลอซัสหนึ่งใบ เกรดสาม จากนั้นใบ top deck หนึ่งใบ แค่โชว์ โชว์ก่อน ride phase โชว์แล้วก็บาย ถ้าสมมุติแล้วก็มีใบนี้ครับ ใบนี้ทุกคนรู้เทคอยู่แล้ว แต่บางคนจะไม่ใส่ตัวนี้จะใส่นี่สองใบก็ได้ นี่ไม่ใช่ chronojet นี่โคโนดันครับ ใส่ได้ไม่เป็นไร heal ครับหนึ่ง สอง สามสี่คือ heal เนี่ยใบนี้ double heal ครับ เอาหน้าซ้ำกันเพราะเผื่อเผื่อมันเอาไว้บายสองใบนี้ได้ คือเขาไม่ได้บอกว่าบายต้องบายหน้าเดียวกันครับ ก็คือว่า เอาเผื่อไว้บายเผื่อหน้าไว้ซ้ำไว้เรียกเดมิเอิร์ธได้ Stand ใส่สองใบครับ Stand ก็ก็ counter blast หนึ่งครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian หรือช่อง rear guard ถ้า van คุณเป็นโคโลซัสหรือนักกษัตริย์กาลเวลาจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกใบการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ แล้วก็ soul charge หนึ่งใบ counter blast หนึ่งก็คือพูดง่ายเปลี่ยนมือ บายบายเปลี่ยนมือแล้วก็เพิ่ม bind zone แล้วก็ได้ soul charge ได้กับ counter blast หนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับ deck นี้ แพะ stand ครับรู้กันอยู่นะ ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะละ หมูหงาย dam ครับ ไม่ติดไม่ติด จี บี Active ครับ bind ตัวเองเลยปุ๊บ bind ตัวเองดื้อๆปึ้งหงาย dam ใส่สองจะใส่สามก็ได้แล้วแต่ critical วัวยัสโซมีหนึ่ง คนนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ดอก็สองใบ นะครับ ดูแล้วใช่ไหมไม่น่าจะเล่นได้เนาะโอเค แต่ก็เล่นได้แหละมาดูเกรดสี่กันต่อไป เกรดสี่นะครับ อ่าพระเอกของเราครับเดมิเอิร์ธครับ จริงใส่สามก็ได้ แต่นี่ใส่สองพอพอเล่นไม่อยากยื้อ เล่นแป๊บเดียวจบ ใส่สองใบครับ skill ก็ skill มันหลายคนจำผิดครับ skill มันคือบอกว่า เอาการ์ด เอา skill มันคือ active นะครับ คือไม่ติด จี บี ครับ stride แรกก็ใช้ได้เลย ก็คือเมื่อ stride ปุ๊บแบบมันเป็น active เราเลือกการ์ดใน bind zone สิบสอง ใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันครับ ระบุ เกียร์นักกษัตริย์ ก็คือนักกษัตริย์กาลเวลา สิบสอง ใบที่ไม่ซ้ำกัน นำกลับเข้าสู่ drop zone ก่อน จากนั้นหยิบการ์ดใน drop zone ทั้งหมดอะเลือกมา สิบสอง ใบ แล้วเอา สิบสอง ใบนั้นอะ มาเรียงไว้ใบบนกองการ์ดได้ตามต้องการพูดง่ายเรียงกอง สิบสอง ใบแบบแบบเรียงแบบดื้อๆเลยเอา drop zone มาเรียง จากนั้นเมื่อเราทำการเรียงเรียบร้อยจนจดจนจดจนจบ turn unit นี้ได้รับความสามารถ เมื่อ unit นี้โจมตีจนจบการต่อสู้คู่แข่งไม่สามารถขอการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือจากมือ ลงช่อง guardian ได้ว่าตีล็อกเกรดมือเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามมาแหละ Heritage ครับใส่สองใบครับ deck นี้ได้ใส่สองใบครับ เพราะว่ามันมีวิธีการเล่นอยู่ ม้าใส่สองครับ เป็นเกียร์นักกษัตริย์กาลเวลาครับ เผื่อไว้เปลี่ยนสนาม เอาเกรดสามเก็บเข้าเอาเรียกเกรดสองสองใบมาตีก็ได้ <laughs> Mystery Flare ครับ ใส่ไว้ก่อนครับ บางคนถามว่าใส่มาทำไม เดี๋ยวถ้าพวกคุณได้เล่นกันเอง แล้วจะรู้ครับว่าเล่นไก่ตัวเนี้ยมันเล่นได้ครับ มันเป็นการล่อซื้อ พี จี แล้วก็บังคับให้ฝั่งข้ามการ์ดครับ ใบนี้ใส่ไหมใส่ไว้ก่อนกันพลาดเผื่อไอ้นี่เรียงไว้จริงๆจะเล่นไม่ต้องเรียงก็ได้ถ้าเรียงเสร็จปุ๊บเล่นไอ้นี่ต่อก็ได้ เรียงเสร็จเส้นนี้ปั๊บเลยแล้วแต่เล่น หวังหลงใส่หนึ่งใบ เคไฟครับ skill ก็คือว่า active หงายหงายการ์ดใน G Zone หนึ่งใบ จากนั้นได้รับความสามารถถ้าตีฮิตเลือก rear guard เราหนึ่งใบ ต่อจำนวนการ์ด G Zone ในที่ในในของคุณ unit นั้นได้รับบวกห้าพันหมายความว่า เมื่อลงมาปุ๊บเราเลือกหงาย G Zone หนึ่งใบ ใช่ไหมถ้าตีฮิตก็ชี้เพื่อนหนึ่งใบบวกพลังห้าพันตาม G Zone ที่หงายถ้าหงายแปดใบก็บวกสี่หมื่นอะไรประมาณนี้ครับ เผื่อบางทีไม่มี dam เล่นเผื่อบางทีโดนกัก dam โดนอะไรก็ตอนแรกก็กดนี่ก่อนก็ได้แล้วหงาย Heritage ทิ้งไปใบก็ได้มีสองใบ เนาะ แล้วก็นี่ครับใบนี้ครับทุกคนรู้อยู่แล้ว Mystery Feed Dragon G guard ของเราใส่ห้าใบครับใบนี้มีคนถามว่าไม่ใส่สามเลย deck นี้มันไม่มีไม่มีไม่มี unit ที่ชื่อ chronojet ครับมีแค่โคโนดันครับไม่มี chronojet ไอไอเกรดสี่ Heritage ก็โคโนไวเซอร์ครับไม่ใช่ chronojet ก็ใส่ได้ปกติใส่สามครับ คนนี้แบนล็อกครับแบนล็อกนี่คือว่าเมื่อลงมาปุ๊บเราไม่ต้องทิ้งฮิวก็ได้ เราเอาเข้าช่อง guardian แต่เราต้องบายในสนามให้ครบให้เกรดมีตั้งแต่สามหรือมากกว่าคือบายหนึ่งใบ เป็นเกรดสามใบหนึ่งก็ได้จะบายเกรดสองสองใบก็ได้จะบายหนึ่งสองศูนย์ ก็ได้หรือจะบายหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ให้ครบ จากนั้นบวกบวกพลังอ่ะบวกบวกพลังป้องกันตามตามการ์ดที่ถูกใบไปละห้าพัน วันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว คร่าวๆนะครับใบนี้สามใบ มันไม่มีอะไรยากมาก กรณีนี้ก็หมายความว่าถ้า stride แรกเรา stride แรกเราเราลงม้ามาใช่ไหมปุ๊บพอม้าเสร็จปุ๊บเราปุ๊บการ์ดปุ๊บ stride นี้เรา stride ต่อไปเราป้องกันด้วยใบนี้ ใช่ไหมใบหนึ่ง stride ต่อไปมันเรียกเดมิเอิร์ธได้แน่นอน พอเรียกเดมิเอิร์ธได้ปุ๊บเดมิเอิร์ธลงปุ๊บเราเรียงไว้แล้วเนี่ยเราจะใช้อะไรก็หมุนมือเราก็การ์ดไป การ์ดไปเลย พอ turn ต่อไปเราก็ Heritage ออกมา พอตีปุ๊บปุ๊บเอาสองใบนี้คว่ำ นี่สี่ใบคว่ำใช่ไหมคว่ำไปปุ๊บ พอจบ turn ปุ๊บไอ้นี่มีหนึ่งนี่มีหนึ่งสองเรามีฮิว เราก็ใช้อีกสองใบเดี๋ยวก็เรียกมาใหม่เรื่องเนี้ย พอจังหวะที่ก่อนจะพอเรียงเสร็จปุ๊บ ใช้หมดแล้วปุ๊บเรามีใบนี้อีกใบอุ่นใจเดมิเอิร์ธอีกรอบ ปุ๊บพอไปก็กาดให้อยู่ปุ๊บ Heritage อีกใบหนึ่งลงมาปุ๊บ พอใช้ปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ กลับมาคว่ำ สองใบเก็บอยู่อยู่ ใช้จีการ์ดอีกหนึ่งสองเดี๋ยวก็กลับมาเรื่อยๆครับ ก็การเล่นก็ประมาณประมาณนี้ครับถ้ารายละเอียดลึกๆอะไรก็ถ้าข้องใจตรงไหนก็ทักมาถามใน Facebook ได้ครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ลงไป ลงไปหลายคลิปแล้วครับลองลองย้อนดูของผมในชื่อ playlist ว่าแวนการ์ดไทยเดมิเอิร์ธครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและรับฟังทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ